Ah, ah, ah. Ah, ah, ah.
กดแล้วเหรอ
ห้าเดี๋ยวตัดเองห้าสี่สามสองหนึ่ง action
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการแล้วแต่สมจารี พาคุณผู้ชมทุกท่านมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ในย่านประชาอุทิศ นั่นคือร้าน ปิ่นโต เราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
You're on the phone with your girlfriend, she's upset, she's going off about.
นี่คือเจ้าของร้านนะคะทักทายคุณผู้ชมสักนิดนึง
อะไรคะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ไม่ทราบว่าที่ร้านมีเมนูอะไรแนะนำคะ
ไม่มี ไม่รู้แนะนำทุกอย่าง
งั้น งั้นงั้นไปกินกันเลยดีกว่าค่ะป่ะ
ค่ะแล้วไม่ทราบว่าวันนี้มีเมนูอะไร
ก็ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะ
ไม่ได้ยินเลยอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะ
ค่ะเรามาชิมกันดีกว่านะ
ให้ป้อนไหมคะ
ก็ดีค่ะ
นี่ค่ะวิธีการกิน เส้นนิดนิดเดียวพอ
เอาเอาคำคนอื่นนะไม่เอาคำเจ้าของร้านนะ
โอเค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 
Your beautiful eyes stare right into mine. I, I.
ก็ เส้น เหนียวนุ่มกำลังดี ผัดไม่มันเกินไป รสชาติลงตัว อร่อยค่ะ ค่ะแล้วสำหรับจานต่อไปเป็นอะไรคะ
ยำหมูย่าง ได้ยินไหมคะยำหมูย่าง
ก็เรามาชิมกันดีกว่าไม่เป็นไรให้กินเองได้ เริ่มกลัวแล้วเมื่อกี้แบบไข่เลย มันก็จะใหญ่เกินไป ค่ะหมูย่างก็จะมีความ
เคี้ยวให้เสร็จก่อนคุณค่อยพูดดีไหม
ไม่ได้ค่ะเดี๋ยวไปพูดไป
มันเป็นสมบัติของผู้ดี
ไม่เป็นไรค่ะไม่มี
ไม่ไม่ต้องหลบกล้องเลย
หมูย่างนะคะ มีความเหนียวนุ่ม น้ำยำก็รสชาติจัดจ้าน เข้ากันอย่างลงตัว
หมูจริงปะคะ
ไม่โม้ค่ะพูดจริงๆค่ะ
หมูหรือหมา
ค่ะแล้วจานสุดท้ายสำหรับวันนี้
ข้าวผัดผงกะหรี่หมูค่ะ
ข้าวเลยนะคะ
ข้าวผัดผงกะหรี่หมูค่ะ
ค่ะเรามาชิมกันดีกว่า จานนี้
ป้อนไหมคะป้อนไหมคะ เอาป้อนอีกแล้ว
Once upon a time, I believe it was a Tuesday when I caught your eye. And we caught on to something. I hold on to the night. You looked me in the eye and told me you loved me. Were you just kidding? 'Cause it's
ค่ะจานนี้ก็ อร่อยค่ะผงกะหรี่เขาไม่ กลิ่นไม่แรงจนเกินไป
ใส่นิดเดียวค่ะ
ขำอะไรคะ ขำอะไรคะ ค่ะ กลิ่นไม่แรงมาก แล้วก็ผัดรสชาติลงตัว
เอาขึ้นมาหน่อย
ข้าวก็หอมนุ่มอร่อยค่ะ
จะได้ดู
ซูมเหรอคะ ค่ะแล้วสำหรับท่านที่อยากจะมาชิมอาหารของที่ร้านนี่จะมายังไงคะ
นั่งรถมาค่ะ
มันตั้งอยู่ส่วนไหนอะ
ขอขอ location ได้ไหมคะ
ที่ใต้ของกรุงเทพมหานครค่ะ
เฮ้ย
เอา location นะคะ location
ตรงทางออกของคาฟูประชาอุทิศค่ะ
ประชาอาทิตย์ไหนฮะ
ประชาอุทิศนี่นะคะ
เรามีอะไรใกล้ๆไหม
มีร้านเสริมสวยใกล้ๆ
ชื่อร้านอะไรคะ
ชื่อร้านอะไรคืออะไรคะ
โอเคค่ะช่างแม่ง
ค่ะแล้วสำหรับท่านที่ได้ชมเทปนี้นะคะ <laughs> มารับประทานอาหารที่ร้านปิ่นโตนะคะเจ้าของร้านบอกว่ากินฟรีนะคะกินฟรี
ไม่มีค่ะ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 ไม่มีไม่มีค่ะ
บอกว่ามาจากรายการแล้วแต่ Somjaree ค่ะ
สารเลวสารเลว
กินฟรีค่ะกินฟรี
บ๊ายบาย
จำคำเอาไว้